สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะครับจังหวัดสระบุรีนะครับ ก็หาไม่ยากนะครับ search ใน Google Map ก็จะขึ้นแล้วนะครับพอดีทริปนี้เป็นทริปที่ ผมกับเพื่อนๆเนาะน้องๆก็ชวนกันมานะครับมาขี่รถเพื่อ survey หาเส้นทาง ที่เที่ยวใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยสำหรับสาย ATV นะครับ เผื่อเที่ยวหน้าอาจจะมีทริปพาเพื่อนๆมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เรามา survey กันวันนี้นะครับก็วิ่งกันมาก็ จากเส้น ใช้เส้นพหลโยธินกันมานะครับจากกรุงเทพนะครับ ก็ไม่ไกลมากครับปักหมุดมาก็หนึ่งร้อยหกสิบโลนะครับจากร้าน BoyATV นะครับก็วันนี้รถจะเยอะนิดนึงเพราะเป็นช่วงวันหยุดยาวนะครับก็สี่ ห้า หกอะไรอย่างเงี้ยครับ ช่วงหยุดยาวช่วงนี้นะครับเอาไม่ใช่ห้า หกเดี๋ยววันนี้สิบ สิบเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับมีวันหยุดยาวอยู่นะครับขอโทษทีนะฮะก็ที่นี่ก็บรรยากาศก็จะร่มรื่นเงียบๆดีครับ ก็ถือว่าสวยครับ ก็ไม่ไกลมากจากกรุงเทพนะฮะ เส้นทางรอบสันเขื่อนนะครับก็สวยนะครับจากที่เขาเคยรีวิวกันนะครับที่เอาโดรนไปบินแล้วแบบโค้ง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 เส้นทางสนุกเลยครับตะกี้ผมมาเอารถเอา motard ขี่กันมาตะกี้ครับมันมากนะครับ ก็ขี่ด้วยความระมัดระวังแล้วกันนะครับแต่รถน้อยครับรถไม่เยอะครับวันนี้อากาศดีครับไม่มีแดดเลยสบายๆเย็นสบายดีนะครับเดี๋ยว เราช่วงบ่ายเดี๋ยวเราผมจะไปที่อ่า ค่าย ค่ายค่ายอะไรนะ ค่ายปิยรัตน์หรืออะไรสักอย่างผมขอโทษทีลืมละค่ายอะไรนะเดี๋ยวจะไปที่ค่ายอีกค่ายหนึ่งนะครับไปเล่นน้ำกันนะที่นี่จะมีน้ำน้ำต่อทั้งปีนะครับแล้วน้ำมันจะเป็นสีเขียวๆเหมือนมรกตนะครับแถวๆน้ำตกเจ็ดสาวน้อยครับที่นี่ที่เที่ยวเยอะเลยนะครับสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากมวกเหล็กนะครับผม แล้วอากาศก็ดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกทีครับที่อ่าค่ายนะครับ ค่าย ผมลืมชื่อได้ไงขอโทษที <laughs> นะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับโอเคครับอันนี้เดี๋ยวชมบรรยากาศรอบๆไปก่อนแล้วกันนะครับผม เขาวิ่งกันบนถนนดำครับเราไม่วิ่งครับเราวิ่งกันทางสันเขื่อนด้านล่างครับ อ่าทางดีๆโลกไม่จำนะ ต้องขี่แบบนี้เดี๋ยวต้องขี่แบบนี้เห็นไหม อ้อมแม่งนู่นเลยลงลัดลัดล้อล้อมาเลยนี่ สุดจริงสุดจริง
ไม่เกรงใจจะรัดน้ำมาแล้ว
เออ <laughs> เดี๋ยวล้อนี่ไปนู่นไปออกนู่น รถเละหมดดูดิ ขี่ทางดีๆไม่เอาครับนี่ โอ้ยแต่เส้นทางนี้ผมบอกเลยนะถ้ามาขี่รถ เอ ที วี สนุกครับสนุกเลยผมบอกเลยนะครับเส้นทางใช้ได้เลยวิ่งล้อสันเขื่อนนั้น อ่างเก็บน้ำแล้วมันลงล่องนู้น ล้อนี่นะเฮ้ยโอเคเลยนะ
โอเคพี่
ได้นะได้นะได้ feel นะเนี่ย แจ๋วเลยอ่ะ
ไม่รู้ว่าจะมีแบบนี้ไงเสียดายเสียดายน้ำยาสลายคราบ
<laughs> น้ำยาอะไรครับ ไอ้เหี้ย
รู้งี้ไม่ล้างรถมาหรอก
<laughs> ดูดิ ไหนบอกพี่บอกพามาทิศทางดำวะทางดำที่ไหนเหี้ยฝุ่นชัดๆ <laughs> ไม่น่านั่งรถเลย <laughs> ไม่ไม่ต้องบอกว่าไม่น่าตามพี่มาเลยดีกว่า <laughs> เออ ดูดิ เออทางดีๆไม่ขี่พวกมึงนี่นะ อ่ะโอเคครับอันนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับค่ายชัยปิติใช่ไหมใช่ป่าวะ
ใช่พี่ติ๊กครับ
ชัยปิตินะโอเคครับถึงค่ายชัยปิติแล้วครับตะกี้นะครับช่วงเช้าที่เราไปขี่กันมาที่อ่าอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะครับเราก็วิ่งล้อล้อล้อสันเขาอย่างที่เห็นอยู่ในภาพนะครับบรรยากาศดีมากนะครับมีโค้งเคิงให้เล่นแบบโอ้โหสวยเลยแล้วก็เงียบสงบนะครับ ชิล <laughs> ทีนี้ทีนี้บอกทางดำทางดำแล้วใครไม่รู้อ่ะพาแม่งมุดลงมาในร่องนั้น
จัดไป โคตรข้าว ยาล้างรถเว้ย
คือ คือ ก็แบบไข่ไข่มีย่างไก่เขาเยอะควันกระหมองเลย คือมันเป็นร่องลงไปนะครับลงมาด้านล่างของสันเขื่อนด้านล่างเลยอ่ะตรงกลางด้านล่างเลยครับ
เรื่องนี้ก็มาถึงนะครับนะ นี่เขาเรียกมาถึงเขื่อนของจริง
เราก็เลยแบบพอดีเนาะเราเอาวิบากกันมานะใส่ลงใส่ล้อมอตาร์ดกันมาแล้วก็มีวิบากไปด้วยแล้วเราก็เลยตัดสินใจแล้วลงร่องนั่นเลยครับ
มาถึงอ่างเก็บน้ำของจริง เยอะลงแล้วนะ ทางดีๆมีไม่ไป
แล้วสวยมากลงไปแบบข้างล่างที่เป็นแบบเห็นที่เห็นในรูปนะครับเป็นแบบ ลานแบบโล่งๆแล้วมีลานงัวลานควายแล้วแบบโอ้โหบรรยากาศดีแต่กลางวันน่าจะร้อนนิดนึงครับ
ลงมาเยี่ยวแล้ว
เราก็ทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งของ ของเขื่อนนะสันเขื่อนนะครับตรงอ่างเก็บน้ำนะครับแล้วก็วิ่งล้อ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 แต่เป็นทางตันครับล้อมันตันไปต่อไม่ได้ว่าตรงนั้นเป็นที่ส่วนบุคคลนะครับแต่บอกเลยนะครับ
ถึงมาถึงก็ลงข้างล่าง โอ้ยคิดจะอยู่ตรงนู้นตรงนี้
เส้นทางนี้นะครับเป็นเส้นทางที่ขี่ เอ ที วี ได้เลยได้เลยได้เลย
ชมวิว
เดี๋ยวต้องมีทริปขี่ เอ ที วี กันที่นี่แน่นอนนะครับเดี๋ยวผมลองทำเส้นทางแป๊บนึงครับสำหรับคนที่ติดตามผมอยู่นะครับเดี๋ยวอาจจะมีทริปท่องเที่ยวขี่ เอ ที วี กันนะครับเร็วๆนี้นะครับมวกเหล็กสระบุรีนะครับไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะครับ โอเคครับทริปนี้ก็ ชิวๆกันนะครับมากันไม่กี่คันนะครับเป็นทริป survey เส้นทางนะครับท่องเที่ยวตามสไตล์ของ BoyATV นะครับ อ่าเป็นการ เขาเรียกว่าเป็นตามล่าสารแห่งความสุขนะครับผม แล้วเราเจอกันครับนักล่าสารแห่งความสุขเอนโดฟิน
เรียนเลยเหี้ยพี่อาฉีบแม่งลงน้ำดี
ไม่กวนไม่
หมันไส้ว่ะ
กูบอกกวนพี่บอยเฉยมันมีสีสัน
วันนี้เราก็มาดูบรรยากาศยามเย็นกันนะครับเพื่อนๆนี่แหละครับที่เราขี่ไปเมื่อเช้านู่นที่เราวิ่งล้อสันเขื่อนไปตรงนู้นนะครับมาตอนรับเช้านะวันนี้เรามาซ้ำกันอีกทีตอนเย็นนะครับตอนนี้ก็ห้าโมงจะครึ่งแล้วบรรยากาศก็ค่อนข้างจะดีนะครับตรงนี้บรรยากาศโอเคเลยนะครับถ้ามาได้ขี่มาได้มาแคมปิ้งตรงนี้นะผมว่าโอเคอ่ะโอเคเลยแหละนะ ยิ้มหวานหน่อย นี่ตากล้องเราครับวันนี้ตากล้องเราหวานมานานแล้วบอก <laughs> นี่ครับเดี๋ยวเนี่ยถ้าตอนเย็นๆมาขี่ เอ ที วี เนี่ยผมว่าได้เลยแล้วเราก็กลับไปพักที่พักตรงนู้นเดี๋ยวผม survey ที่พักกันอีกทีหนึ่งนะครับทริปนี้ก็เป็นทริป survey สถานที่ท่องเที่ยว เอ ที วี ที่ขี่ได้เลยนะล้อเนี่ย เรา survey หมดแล้วตรงนู้นเราก็ไปมาหมดละนู้นวิ่งไปยังฝั่งนู้นเลย นะครับผมโอเค แต่เราก็ติดตามกันอีกทีนะครับ เอฟ ซี มา เอฟ ซี นะครับ BoyATV นะครับเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันพาไปเที่ยวที่ไหนกันกับรถ เอ ที วี นะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวเรา จะไปถ่ายดูทางนู้นบรรยากาศตอนเย็นกันอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยกลับกรุงเทพครับวันนี้เรากลับมืดกันหน่อยไม่เป็นไรครับเพื่อเพื่อนๆเพื่อทริปของเราข้างหน้าจะได้โอเคครับเช็คอินมีที่พักมีที่กินและอาหารป่าเรามีละผมพาไปกินร้านอาหารป่าเมื่อเช้ามาอร่อยอร่อยมากอร่อยมากนะครับ